ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องอา การซื้อขาย เพจ คือเข้าไปในกลุ่มของเพจ เฟซบุ๊ก <coughs> จะมีกลุ่มนะครับกลุ่มพวกที่บอกว่า รับซื้อ TikTok รับซื้อ YouTube รับซื้อเพจเนี่ยมันมีนะครับ ซึ่งผมก็ลองเข้าไปเข้าเข้าไปในกลุ่มนะครับคือเข้าร่วมกลุ่มกับเขา <coughs> แล้วผมก็ลองอทักไปหาคนที่รับซื้อ YouTube นะครับ คือ ไอ้ ภายหลังจากที่ผมทักเข้าไปในในในคนที่รับซื้อเนี่ย เขาก็ติดต่อมาหาผมเขาก็ถามผมว่ามี ผู้ติดตามเท่าไหร่ผมก็บอกว่าสองแสน นะครับที่จริงแล้วก็มันไม่ถึงหรอกแต่ผมบอกเขาว่าสองแสน เขาก็ให้ผมส่ง ช่องรายละเอียดของช่องให้เขาดูซึ่งผมก็เอาช่อง YouTube ของน้องๆให้เขาดูนะครับคือผมกับน้องๆเขานี่ก็ก็ร่วมกันนะครับคือร่วมกันแบบคล้ายๆว่าอยากจะสอบถามนะครับคือผมก็ได้ขออนุญาตน้องเขาแล้ว <coughs> ซึ่งโอเคเขาเข้าไปเขาเข้าไปดูว่าเออมันมีผู้ติดตามสองแสนจริงๆทีนี้ผ่านไปสักสองวันเขาก็ทักมาว่าเขาขอรหัสผ่านอีเมลที่จะเข้าไปใน YouTube อ่ะคือผมก็ถามเขาว่าเอาไปเอาเอาไปทำไมรหัสผ่าน คือเขาบอกว่าเขาอยากเข้าไปตรวจสอบอะไรบางอย่างสักหน่อย <coughs> โอเคแล้วผมแค่นี้ผมก็รู้แล้ว คือสมมุติว่าถ้าผมให้รหัสผ่านเข้าไปเนี่ยเขาก็คงจะ คล้ายๆว่าไปเปลี่ยนรหัสใหม่แล้วก็บล็อกผมผมอันนี้ผมก็เข้าใจแล้ว แล้วก็มาถึงอีกกรณีหนึ่งคือ TikTok <coughs> ผมเข้าไปถามกับอีกคนหนึ่งที่รับซื้อ TikTok นะครับแต่ว่าเป็นคนละเพจ แต่คนคนนี้ก็มีรูปโปรไฟล์เป็นผู้หญิง เขาก็ มาแบบคล้ายๆอีหลอกเดิมคือเขาต้องการที่ให้เอาเบอร์โทรของเขาเนี่ยใส่เข้าไปใน TikTok ของผม ซึ่งผมก็สอบถามว่าเอาเข้าไปทำไม คือเขาบอกว่าถ้าเอาเบอร์โทรของเขาเข้าไปแล้วเขาก็จะจ่ายเงินคล้ายๆว่ามันจะได้ง่ายขึ้นโน่นนี่นั่น อันนี้ผมก็รู้แล้วถ้าผมเอาเบอร์โทรเข้าไปเขาก็เปลี่ยนรหัสเปลี่ยนอะไร มันก็ทำให้ผมไม่สามารถเข้ากับ TikTok เก่าของผมได้นะครับ ก็ต้องบอกว่าจะเป็นกลโกงหรือเป็นเหลี่ยมนี่ก็แล้วแต่นะครับแต่ผมอยากจะแนะนำ ถ้ามีคนมาทักแบบนี้เนี่ยอย่าได้หลงเชื่อเด็ดขาดนะครับอย่าได้หลงเชื่อเด็ดขาด เพราะว่าถ้าอยากจะซื้อขายกันจริงเนี่ยผมแนะนำให้มาต่อหน้าเลยต่อหน้าต่อตาเลย ซึ่งน้องผมเนี่ยเขาก็ขายแบบนี้ขาย TikTok หรือ YouTube เขาขายแบบนี้เอามาแบบหน้าต่อหน้าใจอยากได้จริงๆอะเอามาซื้อขายกันต่อหน้าเลยนะครับจะไม่มีการส่งรหัสจะไม่มีการ เปลี่ยนเบอร์โทรเด็ดขาดนะครับ ก็อยากจะฝากมาเตือนนะครับ ถ้าใครเจอกับคนรูปแบบนี้กลุ่มรูปแบบนี้ที่บอกว่าจะมาซื้อ TikTok จะมาซื้อโซเชียลเรานะให้เราส่งรหัสผ่าน <coughs> หรือเบอร์โทรไปให้เนี่ย อย่าได้ทำนะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเป็นมิจฉาชีพ พอพวกนี้ได้ไปแล้วมันก็จะบล็อกเปลี่ยนรหัสอะไรอะไรต่างๆของเรานะครับ ก็เลยอยากจะมาพูดคุยกันนะครับ มามา ให้ความรู้กันนะครับเรื่องนี้คือ <coughs> ผมมองอย่างนั้นนะมันเป็นเล่ห์เหลี่ยมนะครับ มันเป็นเล่ห์เหลี่ยม ก็อย่างที่ผมได้กล่าวมา ถ้าอยากจะซื้อขายกันจริงๆก็ มามาพูดคุยกันต่อหน้าเลยนะครับ จะได้ไม่หลงเหลี่ยม คือมันจะได้เป็นธรรมทั้งสองฝ่าย ถ้าเรามาซื้อกันต่อหน้าก็ จ่ายเงินแล้วกัน แล้วก็ส่งอีเมลส่งเบอร์โทรให้กันตรงนั้นเลย อันนี้มันจะดีที่สุดนะครับ ถ้าใครอยากขายนะ แต่สำหรับผมแล้วผมคงจะไม่ขายนะครับ ถ้าผมมีผู้ติดตามเยอะไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ Facebook ผมคงจะไม่ขาย เพราะว่ากว่าจะได้มาถึงขนาดนี้มันก็ใช้เวลานานอยู่นะครับ